เมื่อเร็วๆนี้มีผู้บุกรุกเข้าไปในนั้นนะสิ แล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่ของยูโรโพลที่เป็นผู้เห็นผู้บุกรุกที่ว่าก็ถูกฆ่าตาย
ยอดจริง
อาคารทางทะเลขององค์การตำรวจสากลที่ก่อสร้างขึ้นใกล้ๆเกาะฮาจิโจ แปซิฟิกบุย
สถานที่ที่เชื่อมต่อสัญญาณกับศูนย์นั่น แล้วเริ่มเปิดตัวในวันนี้ มาถึงที่นี่แล้วจะขอถามได้หรือยัง ว่าทำไมถึงได้ตามมากับพวกเราแบบนี้
และในตอนนี้เจ้าพวกนั้นก็กำลังเงื้อมือเข้ามา
คิดถึงเธอจริงๆ เชอรี่
คาเมลออกรถเลย
ครับ
มาแล้ว
คนสนิทของรำก็คือปิงก้านั่นแหละนะ เดี๋ยวจะจมมันไปพร้อมกับระบบนั่นเลย จมลงสู่ก้นบึ้งแห่งสีเหล็ก
ต้องชนก็ต้องหยุดมันไว้ให้ได้
นี่มัน ฉันน่ะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อใจฉันเถอะนะ
ยิง
รอก่อนนะไฮบาระ รับรองว่าฉันจะต้อง ไปช่วยเธอให้ได้ ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie มฤตยูใต้น้ำทมิฬ
bye bye นะ เอโดงาวะโคนันคุง